สวัสดีครับ FC ทุกท่านทุกคนครับ วันนี้พ่อเฮงกะสิพาพี่น้อง FC นะครับ มาตามแนวทางของปู่อุบลนะครับ ปู่อุบลนี่เพิ่นให้ไว้นะครับ เพิ่นให้ไว้แบบนี้นะครับเด้อ ปู่อุบลนี่เพิ่นให้บนวิ่ง 6 นะครับ เพิ่นให้บนวิ่ง 6 จับคู่ให้เพิ่นให้ 66 สามตัวเพิ่นให้ 266 ส่วนล่างนะครับ ล่าง เพิ่นให้ 49 49 เม็ดเดียวหางเดียว นี่ปู่อุบลเพิ่นให้จังซี่ครับ ในคลิปแรกนะครับ พออยู่มาได้นะครับ 3 มื้อนะครับ อยู่ได้ 3 มื้อ ปู่เพิ่นก็ได้ไปคำนวณสูตรนะครับ ได้ไปทวนสูตรอีกรอบหนึ่งนะครับ เพิ่นไปทวนสูตรอีกรอบหนึ่ง เพิ่นว่ามันยังเหลือตัวเลขอีกอยู่ตัวหนึ่งนะครับ มันเป็นเลขล่าง เพิ่นว่ามันเป็นเลขล่าง มีอีกตัวหนึ่งที่เป็นเลขล่าง เพิ่นให้บ่ทันได้หมดนะครับ เพิ่นเลยกังวลใจนะครับ ปู่เพิ่นกังวลใจ เพิ่นย้านหาซื้อบ่ได้ เพิ่นย้านมันหมดก่อน ที่สำคัญน่ะนะครับ เอกชนมันก็สิอั้นสิเคิ่งไป เพิ่นเลยว่าช่วงนี้หาเทื่อพอหาได้ ก็จะได้ซื้อได้กันไว้นะครับ เพิ่นให้มาส่ำนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นชัวร์อยู่นะครับ แต่ว่าเพิ่นก็จะกัน เพิ่นว่าธรรมดา มนุษย์เฮามันก็กินข้าวคำเดียวคักหลายมันก็บ่แม่น เพิ่นว่ากันไว้นำแน่ เพิ่นว่าจังซี่นะครับ ปู่อุบลเพิ่นบอกว่าจังซี่ เพิ่นอยากให้กันไว้ แนวทางของเพิ่นนี่ เพิ่นสิคำนวณนะครับ เป็นปกติเพิ่นสิคำนวณแล้วเพิ่นก็สิเอาไปเสี่ยงฝันนะครับ เอาไปเสี่ยงฝันไปวิเคราะห์นะครับ เพิ่นก็เป็นคนละเอียดอีกคนหนึ่ง วิเคราะห์เบิ่งตัวเลขจะมาตัวใด ปกติแล้วเพิ่นก็สิท่าให้โค้งสุดท้ายอย่างเดียวนะครับ ปกติแล้วเพิ่นก็เคยให้อยู่ แต่ว่าเพิ่นสิให้โค้งสุดท้ายอย่างเดียว บัดทีนี้เพิ่น อดบ่ได้นะครับเพิ่นย้านมันช้านะครับมันสิบ่ทันการ มันสิบ่ทันกินว่าง่ายๆนะครับ เพิ่นก็เลยฟ้าวโทรมาหาพ่อเฮงนะครับบอกว่า ใส่ เลขกันไปนะจักคู่นะเอาคู่นี่บ่ต้องกลับเด้อว่าซั่น ก็ขึ้นอยู่กับความมั่นใจของเพิ่นนะครับเพิ่นว่าบ่ต้องกลับดอกคู่เนี่ย แอดมินพ่อเฮงก็เลย ว่า เอามาลงก็ดีนะครับ เพราะว่าจังไดก็ได้ว่าแต่สิให้ FC โชคดี พ่อเฮงก็เลยบอก ปู่อุบลว่าเอามาโลดปู่ คันมัน บ่กันหลายนะครับคันกันด้าม คู่เดียวเนี่ยเอามาเลย แฮงบ่กลับแฮงดีแล้วผมก็วางสิแล้วเนาะครับเนาะ มาที่นี่แนวทางเก่าเพิ่นนี่เพิ่นให้ไว้เพิ่นให้จังซี่นะครับผมก็คิดว่าเพิ่นสิกันตัวใดอีกเนาะเพราะว่าเพิ่นให้หางเดียวทั้งหมดนะครับทั้งบนทั้งล่าง บนก็สิมี66กับคัน3ตัวก็สิ266แม่นบ่ล่ะ นะครับแต่ว่าล่างนี่เพิ่นว่า2 3 4นี่เป็นตัวเด่นของเพิ่น เพิ่นเรียก4เป็นตัวเด่นนะเพิ่นจับให้49แม่นบ่ล่ะผมเลยเบิ่งแล้วเอ้ามันสิมาตัวใดอีก ตัวใดที่เพิ่นบ่คักใจเพิ่นบ่แจบใจ เพิ่นจังค่อยได้โทรมาหานะครับ พ่อเฮงก็เลย โทรกลับเพิ่นนะครับโทรกลับไปหาเพิ่นเพราะว่าเพิ่นโทรกลับมาพ่อเฮงก็บ่ได้รับเนาะครับเนาะก็ต่างคนต่างยากต่างคนต่างไปละหันหลังให้กันก็พูดละ ยาม ค่ำๆพูดละ ต้องค่อย <coughs> ได้มาเบิ่งโทรศัพท์ ว่ามีผู้ใดโทรเข้าแน่นะครับทุกมื้อนี่โทรหลายๆก็บ่ใครดังบ่เด้งเด้ นะครับ อยากใส่ยากจักหน่อยอยู่ นะ ก็ได้ให้ได้ด่ากันกับเรื่องนี้ล่ะ <laughs> นะครับเอาบัดที่นี่ ตัวที่เพิ่นอยากกันนะครับ ตัวที่เพิ่นอยากกันที่สุด เพิ่นให้แบบนี้นะครับบัดที่นี่ ตัวอื่นอยู่คือเก่านะครับ <coughs> ตัวอื่นยืนอยู่คือเก่า แต่ว่าเพิ่นเอาเข้ามานี่บ่ให้กลับ ก็คือ99นะครับ เพิ่นมักเก้าแฮงนะครับข้างล่าง เพราะว่าเพิ่นเอามาจับใส่ตัวเด่นของเพิ่นตัวเด่นของเพิ่น2 3 4แม่นบ่ครับ อันนี้เพิ่นเอาเก้ามาจับใส่เลยนะครับ จับใส่แล้วเพิ่นว่าบนเพิ่นให้266เพิ่นว่า6กับ9ตัวเดียวกัน เพิ่นก็เรียกกันลงมาทางล่างนำนะครับโดยบ่แม่นกัน66เด้ กันให้เป็น99นะครับเพราะว่าเพิ่นว่าสัญจร มีสิทธิ์เป็นเลขสูง เพิ่นก็เลยให้กันพุ่นละ99 ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางนะครับ ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขเพิ่นบ่เปลี่ยนแต่ว่าเพิ่นเพิ่มเข้ามานะครับ เพิ่มคือเพิ่ม 99 นะครับเด้อ ล่าง คนใจเด็ดนะครับ เพิ่นว่าเข้าก็คือเข้า บ่เข้าคือบ่เข้า บ่เข้าก็เฮ็ดเอาใหม่ สิเป็นในรูปแบบนั้นนะครับ ปู่เพิ่นก็ได้ พ่อเฮงก็พยายามภาวนา เข้าได้เด้อ ให้ของปู่เข้าเนี่ยนะครับ เพราะว่าเอฟซีสิได้ลงทุนบ่หลาย เพราะมันเป็นเลขหางเดียว คันว่ามากันมาซั่น กันกับแบบบ่ให้กลับนะครับ กันบ่ให้กลับ ก็พอให้กันครับ เอา พี่น้องก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ตัวเลขที่ปู่เพิ่มมานะครับ ก็คือ 99 นะครับ ส่วนตัวอื่นอยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่ ให้ไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ พี่น้องก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ คันเฮาสิลงทุนเฮาก็คิดให้ดี เพราะว่าคันลงทุนไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดมันบ่มาตามเฮาคิดนี่ อย่าไปโทษผู้อื่นนะครับ โทษ มันต้องยอมรับสภาพเจ้าของ <laughs> เวลามันบ่ออก เวลามันออกมาอยู่มันบ่ตรงจั่งซี้นะครับ ผู้ใดก็อยากเอามานำเสนอ แนวทางเพิ่นก็อยากเอามาให้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องก็ตัดสินใจเองนะครับ พิจารณาให้ดี เงินทองเป็นของหายากนะครับ ก็ลำบากอยู่เด้กว่าสิได้มานี่เนาะครับเนาะ เอา จั่งใดก็ฝากไว้นะครับ ฝากให้เป็นผลงานของปู่อุบลไว้นะครับ ผลงานของปู่อุบล สิพาพี่น้องโชคดีหรือบ่นั่น งวดนี้วันที่ 1 มีนาคม 2568 เฮาไปพิสูจน์กันนะครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง โชคๆ กันหมานครับผม พบพ้อกันในคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ